น้องฝรั่งน้องสาวฝรั่งเล่าบอกว่าอยากกินข้าวเหนียวว่าสั่นเอาเดี๋ยวจะเอาไป นึ่งอยู่พุ่นค่ะพี่น้องคะไปมาพุ่นเอาอืม อยากชมวิวอืม อืม ตายผ้าใช่นา ออกมาข้างนอกนะคะ ใช่นาดีใจ ได้ชมวิวหลายสถานที่ ไปน้ำเด็กหน่อย พาชัยนา เดิน ข้างถนนนั่นนะคะขอบถนนอันนั้นอันนี้ นางจะได้คุ้นเคย กับเด็กๆให้เด็กๆเดินไปทางนี้อะไรประมาณนี้ด้วย ชัยนาก็จะได้รู้ หลายที่ เอเร่ง ฝนตกฝนตกเฮ้ยลูก ฝนตกฝนตกให้ใจนะ วันนี้จะทอดไก่นะคะ ทอดไก่แล้วก็ แม่ใต้เอาข้าวเหนียวมามา มามาเนาะค่ะเนาะมาแบบที่นี่ก็จะทำอาหารค่อยน้องเนาะค่ะเนาะ ยามน้องสาวมาก็จะกินน้ำกันค่ะพี่น้อง กินกับสาวฝรั่งเว้าลาวกินกับเด็กๆด้วยนะคะ ใช้หน้าก็อยู่นี่แหละค่ะ วันนี้นะคะ ชุบแป้งทอดนิดๆหน่อยๆตามภาษาง่ายๆค่ะน้องสาวเขาไปเฮ็ดงาน เบิดมือค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาบ้านอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อีกไม่กี่ชั่วโมง นางก็จะกลับมาก็จะได้ทานข้าวด้วยกันเนาะค่ะ Duktigt. Duktigt du är. ทอดไก่นะคะ ส่วนเด็กๆ พา พาน้องหมาพาชัยหน้าออกไปข้างนอกนะคะ กับ น้าสาว น้องสาวแม่ไตค่ะพี่น้องคะเขาพา หมาไป ไปชิงช่องไปนั่นไปนี่เนาะค่ะเนาะไปทำธุระของกิจกรรมของน้องหมาเนาะค่ะ ส่วนแม่ไตทำกับเขาวไว้ค่ะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวมา หนึ่งอยู่เฮียนน้อง น้องบอกว่าอีหลีบ่สิได้กินข้าวเหนียว โอ้ยนางดีใจพี่น้องค่ะ เพื่อนแม่ต่ายก็เลี้ยง ลูกไปนำค่ะพี่น้องค่ะเอ่อก็ช่วยน้องดูแลเอ่อน้องชัยนาไปนำเนาะค่ะเนาะช่วยน้องสาวฝรั่งดูแลสุนัขไปนำค่ะพี่น้อง เลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงทั้งหมายังว่าพี่น้อง อืม ให้พากันอยู่ดีมีแฮงมาสุผู้สุคนยังว่า โอเคค่ะ บ๊ายบายเศร้าเมื่อยก่อน ทอดไก่อยู่ค่ะพี่น้อง เด็กๆเขาออกไปนำน้าเขา พาเอ็มใช่นาออกไป ไปขี่ไปเยี่ยวไปชิงช่องอันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็ เอ่อตามจริงลูกแม่ต่ายจะว่าไปนำผู้ใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะอันนี้เขาไปนำน้าสาวเขาไปใกล้ๆหรอกค่ะพี่น้องพาไปข้างนอกนี่ เอ้ย ก็ พากันนะอยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องโอเคเนาะแม่ต่ายเฮ็ดกับข้าว ให้น้องก่อนน้องก็ดีใจว่าสิได้กินข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยฝรั่งลาวอืม ฮักกันแพงกันกันนานๆที่ได้เจอกันแต่แม่ต่ายก็ช่วงนี้แม่ต่ายอาจจะได้ลงคลิปแบบใช้หน้าบ่อยอยู่เพราะว่าใช้หน้าก็สิได้อยู่กับแม่ต่ายเนาะค่ะเนาะช่วงน้องแม่ต่ายไปทำงานอีหยังจังซี่นะเพราะว่ากว่านางจะเลิกกันน้องสาวแม่ต่ายกว่านางจะเลิกค่ำค่ะพี่น้องบางที่หกโมงครึ่งบางที่ก็เป็นทุ่มจังซี่นะเป็นทุ่มทุ่มหนึ่งอีหยังประมาณนี้ทุ่มสองทุ่มก็กว่าจะเอ่อ กลับมาบ้านเนาะค่ะเนาะก็จะถึงบ้านเนาะค่ะเนาะนั่นแหละ ก็ต่อไปก็ใช่นาอาจจะอยู่อ่าน้ำแม่ต่ายบ่อยเนาะค่ะเนาะบางที่ก็เอาไปบ้านแม่ต่ายแน่สิกับมานี่แน่อย่างสิเนาะค่ะเนาะเพราะแม่ต่ายก็เอ่อต้องเบิ่งลูกนำเนาะค่ะก็เบิ่งไปนำกันน่ะค่ะพี่น้องโอเคค่ะ หนึ่งเขาหนึ่งเขา เดี๋ยวจะทอดไก่เพิ่มด้วยนะคะ เมื่อนี้จะกินตำบักแตงก็ดีน้องแม่ต่าย นั่งฝานฝานใส่อันแนวขูดนะคะพี่น้องคะ ผสมแบบนี้ นางบอกว่าน่ากินอันเผ็ดบ่ได้ว่าซั่นใส่ใส่ประมาณสองเม็ดครึ่งให้นางนางว่าเอาใส่สองเม็ดครึ่งแถมนางสิไปทำงานพร้อมเนาะอืม อันนี้ตำให้สาวฝรั่ง ฝรั่งลูกครึ่งตำบ่เผ็ดเด้อค่ะ นางชอบแบบนี้ค่ะ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง อันนี้ตำผสมแครอทผสมแตงเผ็ดๆอันนี้ทอดไก่ อันนี้อ่าตำแตงผสมแครอทอันนี้น้องสาวฝรั่งบอกว่าเอาใส่สองเม็ดครึ่งนางจะทำงานค่ะพี่น้องคะเรากินเผ็ดไม่ได้ ใช่ไหมฝรั่งลาว
ใช่จ้า
อืมอลินาแซ่บบอ
Ja.
ข้าวเหนียวอก
แซ่บบ่
ไก่ไก่ทอดแซ่บบอฝรั่งลาว
แซ่บ แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีกินเป็นอยู่บ่นั่นตำบักหุ่งนั่น ฝุ่นอ่ะบื้ย ฝุ่นกว่าสิได้กินข้าวอ่ะคนเก่งคนเก่งฝุ่นแม่นวินอ่ะข้าวเหนียวมาเด้อข้าวเหนียวปิ้งไก่โอ้บ่แม่น <laughs> ข้าวเหนียวทอดไก่มาเด้อค่ะมาพี่น้องพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆ